เกศทิพย์บันเทิง
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันกับรายการเกศทิพย์บันเทิงปีสาม อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับช่วงแรกกันเลยนะครับ กับช่วงบันเทิงดราม่าออนเรดิโอครับ
ช่วง บันเทิงดราม่าออนเรดิโอ
อยู่ในช่วงบันเทิงดราม่าออนเรดิโอนะครับ มากันที่ข่าวนี้นะครับ ติดตามรับฟังบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ความรักและครอบครัวของบัวสวรรค์จะลงเอยแบบไหน ร่วมรับฟังตอนอวสานของละครวิทยุเรื่องบ้านชมเดือนเรือนชมดาว จากบทประพันธ์ของเพนซิริ บทละครวิทยุโดยฟ้าครามนะครับ รับฟังได้ทางคลื่นวิทยุสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มถึงสามทุ่ม และเวลารีรัน จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลาตีสามถึงตีสี่นะครับ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังตอนอวสานได้ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับ เดี๋ยวไปพบกับตัวอย่างของสัปดาห์ที่จะถึงนี้กันเลยดีกว่าครับ
ในงานที่เรือนชมดาว เธอก็เดินหลบหน้าหลบตาฉันตลอดเลย
ดิฉันไม่ได้หลบ แต่ดิฉันแค่ไม่อยากพูดคุยกับคุณ
<laughs> นี่จะรังเกียจอะไรฉันนักหนาล่ะ
ค่ะ ดิฉันรังเกียจผู้ชายอย่างคุณ
นี่ฉันไปทำอะไรให้ ถึงได้รังเกียจขนาดไม่อยากมองหน้ากันขนาดนี้
ฉันไม่อยากยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้ว เพราะเดี๋ยวเจ้าของของเขาเนี่ยจะมายืนด่าดิฉันให้อับอายผู้คนอีกเป็นครั้งที่สอง อย่าบอกนะว่าคุณจำไม่ได้ ว่าคู่หมั้นของคุณน่ะไปอาละวาดในงานศพของยายฉิม จนชาวบ้านเขาเอาไปคุยสนุกปากแค่ไหนน่ะ
บ้านชมเดือน เรือนชมดาว ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มและรีรันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาตีสามถึงตีสี่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก
พบกับละครวิทยุสนุกสนานนะครับเป็นเวอร์ชั่นแรกของละครวิทยุคณะเกศทิพย์กับละครวิทยุเรื่องแม่ครัวคนใหม่นะครับล้อมดาวสาวนักเรียนนอกต้องปลอมตัวเข้าไปสืบว่าที่เจ้าบ่าวในอนาคตของเธอว่ามีหน้าตานิสัยเป็นอย่างไรผ่านบทบาทของแม่ครัวไฝดำแม่ครัวที่ไม่ธรรมดาของหมอปรำเรื่องราวจะชุลมุนวุ่นวายขนาดไหนต้องไปติดตามนะครับกับแม่ครัวคนใหม่จากบทประพันธ์ของสุฟ้าบทละครวิทยุโดยสิริการดานะครับรับฟังได้ทางคลื่นวิทยุสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกวิทยุครอบครัวข่าวทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับแล้วก็มีเวลารีรันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลาตีสามถึงตีสี่นะครับเริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนี้นะครับหลังจากจบละครวิทยุเรื่องบ้านชมเดือนเรือนชมดาวก็มารับฟังกันต่อนะครับกับละครวิทยุเรื่องแม่ครัวคนใหม่นะครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะมีละครวิทยุไว้ครอบครองนะครับตอนนี้เรานำมาวางจำหน่ายแล้วที่แอปพลิเคชัน เมป นะครับคุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน เมป นี้ได้ฟรีเลยนะครับดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และ Android รับฟังผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตเท่านั้นนะครับโดยตอนนี้เรามีจำหน่ายทั้งหมดสิบห้าเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกละครรักข้ามภพข้ามชาติที่มีกลิ่นอายของแดนภารตะ กลิ่นปาริชาติเรื่องที่สองละครวิทยุแนวคอมเมดี้ดราม่าที่จะมาเรียกเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ฟัง เรือพ่วงอลเวงเรื่องที่สามละครวิทยุที่เป็นตำนานรักที่คนไทยทั้งประเทศรู้จักกันเป็นอย่างดีแม่นาคพระโขนงเรื่องที่สี่ละครวิทยุแนวดราม่าเข้มข้น จากบทประพันธ์ของกรุงยอฉัตรเรื่องราวของสองพี่น้องฝาแฝดไฟโชนแสงเรื่องที่ห้าละครวิทยุแนวดราม่าเข้มข้นเรื่องราวของสองแม่ลูกแห่งวงการแฟชั่นจากบทประพันธ์ของเพนซิริ เพลิงมายา เรื่องที่หกละครวิทยุแนวลึกลับคำสาปอาฆาตแค้นของเขารอวันเป็นจริงวังดอกแก้วเรื่องที่เจ็ดละครวิทยุดีๆที่นอกจากจะมอบความสนุกแล้วยังมอบสาระให้กับคุณผู้ฟังอีกด้วยหลวงตามหาเสน่ห์ เรื่องที่แปดละครวิทยุแนวดราม่ารักกุ๊กกิ๊กเรื่องราวของนางร้ายแห่งวงการบันเทิงกับชายหนุ่มบ้านไร่ บ่วงรักนางร้าย เรื่องที่เก้าละครวิทยุแนวดราม่ารักสามเศร้า ฟังแล้วสะเทือนอารมณ์ร่วมหาทางออกไปกับสุดทางรักเรื่องที่สิบละครวิทยุแนวลึกลับสยองขวัญเรื่องราวของดินแดนที่ใครๆเรียกกันว่าปรางกู่ความรักความลับถูกซ่อนไว้ที่นั่นสายสิญจน์ดำ เรื่องที่สิบเอ็ดละครวิทยุแนวคอมเมดี้รักกุ๊กกิ๊กที่มีฉากหลังเป็นคลองพระโขนงและมีศาลย่านาคเป็นที่พึ่ง รักนิรันดร์ฉันกับเธอ เรื่องที่สิบสองละครวิทยุแนวดราม่ารักโรแมนติก เรื่องราวของปลัดเจตนาปลัดหนุ่มคนเก่งและหยางสาวน้อยในคราบหนุ่มน้อยกับเรื่องราวที่ต้องตามสืบในจังหวัดมหาสารคามที่มีทั้งสุขและทุกข์ผู้ดีอีสานเรื่องที่สิบสามละครวิทยุแนวลึกลับเรื่องราวของแฝดพี่ที่ตายตั้งแต่แรกเกิดแต่เติบโตมาพร้อมกับน้องสาวและยืมร่างกายของน้องสาวมาใช้งานในทางที่ผิด พูดเสน่หาเรื่องที่สิบสี่ละครวิทยุแนวดราม่าเรื่องราวของหญิงสาวแสนเก่งที่มีนามว่าการตีเก่งจนผู้ชายต้องยอมร้อยรักร้อยร้าวเรื่องที่สิบห้าละครวิทยุแนวดราม่าเข้มข้นเรื่องราวของหนุ่มใต้สุดโหดที่เข้าใจผิดลักพาตัวสาวที่ทำให้เขาแค้นแต่จะทำอย่างไรเมื่อสาวที่พาไปกลับกลายเป็นแฝดอีกคนที่ไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องติดตามได้ในจำเลยหัวใจ ทั้งหมดสิบห้าเรื่องนะครับจากการแสดงของคณะเกศทิพย์ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ
ละครวิทยุคณะเกศทิพย์มีวางจำหน่ายแล้วที่แอปพลิเคชัน เมป สามารถดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันนี้ได้ฟรี ดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS หรือ Android คุณสามารถรับฟังผ่านทางมือถือหรือแท็บเล็ตเท่านั้น ละครวิทยุคณะเกศทิพย์ฟังเพลินทุกที่ เติมเต็มทุกอารมณ์
นั่นคือที่ดิบมาฝาก
อยู่ในช่วงหนังสือดีหยิบมาฝากนะครับวันนี้เราหยิบนวนิยายอ่านสนุกมาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับนั่นก็คือนวนิยายเรื่องคฤหาสน์ดำนะครับผู้เขียนจินตวีวิวัฒน์อยู่ในหมวดนิยายลึกลับเขย่าวขวัญนะครับของสำนักพิมพ์ Group Publishing นะครับ ในรูปแบบ อีบุ๊ก นะครับจากแอปพลิเคชัน เมฟ ราคาเล่มละสามร้อยยี่สิบเก้าบาทข้างหน้าของเธอคืออาณาบริเวณของสิ่งก่อสร้างซึ่งแปลกประหลาดที่สุดเท่าที่หญิงสาวเคยเห็นมาในชีวิตกำแพงอิฐสีแดงแนวยาวชวนให้คิดถึงเทวสถานโบราณมีบานประตูใหญ่มหึมาปิดสนิททั้งสองบานตัวอาคารนั้นมีรูปกลมรีรูปไข่เหมือนรูปถ่ายของซากปรักหักพังโบราณที่หล่อนเคยเห็นในหนังสือไม่มีผิด สีสันซึ่งเดิมเป็นสีเทาหม่นนั้น บัดนี้กาลเวลาระบายให้กลายเป็นสีเทาทึบ ดูทะมึนมืดครึ้มเหมือนเป็นคฤหาสน์ดำ และนั่นทำให้วีรยาอยากหันหลังกลับและวิ่งหนีไปจากบ้านลักษณะประหลาดพิกลหลังนี้โดยเร็ว
ไปจีจ้าเถอะ
อยู่ในช่วงไปกินกันเถอะสูตรเด็ดโดนใจอาหารไทยสี่ภาคนะครับ อยู่กันที่ภาคใต้ วันนี้มีสูตรใบเหลียงต้มกะทิมาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับ ไปกันที่ส่วนผสมสำหรับทำใบเหลียงต้มกะทิกันเลยดีกว่านะครับ หนึ่ง ใบเหลียงอ่อนฉีกเป็นชิ้นพอดีคำสองจาน สอง หัวกะทิครึ่งถ้วยตวง สาม หางกะทิหนึ่งถ้วยตวง สี่ กุ้งสดตัดหัวผ่าหลัง ห้าถึงหก ตัว แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะครับ ห้า กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ หก หอมแดงหนึ่งช้อนโต๊ะ เจ็ด พริกไทยแห้งเม็ดหนึ่งช้อนโต๊ะ แปด กุ้งแห้งหนึ่งช้อนโต๊ะ เก้า น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ สิบ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนชา สิบเอ็ด ไข่ไก่สองฟอง วิธีการทำใบเหลียงต้มกะทินะครับ ก็เตรียมเครื่องแกงนะครับ โดยการโขลกกะปิ หอมแดง พริกไทย และกุ้งแห้ง โขลกให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็ตั้งหม้อต้มใส่หางกะทิลงไปต้ม ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆ อย่าให้กะทิแตกมัน เมื่อกะทิเริ่มเดือดก็ใส่เครื่องแกงลงไปต้ม ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ จากนั้นใส่กุ้งสดลงไปต้ม เมื่อกุ้งเริ่มสุกก็ให้ใส่ใบเหลียงลงไปต้มเลยนะครับ แล้วก็ชิมรสชาติ จากนั้นใส่หัวกะทิลงไป ต้มให้ส่วนผสมได้ที่ แล้วก็ปิดไฟนะครับ ต้มให้ส่วนผสมได้ที่นะครับ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปผสมกวนให้น้ำแกงมีความข้นและมัน เท่านี้ก็สามารถเสิร์ฟใบเหลียงต้มกะทิได้แล้วนะครับ เคล็ดลับการทำใบเหลียงต้มกะทินะครับ ใบเหลียงให้เลือกใช้ใบอ่อนๆ เนื่องจากใบอ่อนเนี่ยจะเคี้ยวง่ายไม่เหนียว แล้วก็รับประทานอร่อยกว่าใบแก่ๆนะครับ เมื่อได้ใบเหลียงมาแล้วนะครับ ก็ให้ล้างให้สะอาด อย่าให้มีเศษฝุ่นเจือปน และฉีกใบเหลียงรอไว้เลยนะครับ กุ้งต้องเลือกใช้กุ้งที่สดๆตัวโตๆ เทคนิคการเลือกกุ้งนั้นนะครับ ก็เลือกกุ้งที่มีความสมบูรณ์ เปลือกติดกับตัวกุ้ง หัวไม่หลุดจากตัว เนื้อกุ้งแน่น ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า แล้วก็ไม่มีสีเขียวหรือว่าเหลืองปนนะครับ การเตรียมกุ้งก็ให้ล้างกุ้งให้สะอาด ตัดหัวออก ปอกเปลือก ผ่าหลัง สำหรับเมนูนี้ให้เอาหัวกุ้งออก เนื่องจากถ้าหากใส่หัวกุ้งลงไปต้ม จะทำให้มันกุ้งเนี่ยออกมา น้ำแกงก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มไม่น่ารับประทาน กะทิให้ใช้กะทิสด เป็นกะทิที่คั้นสดๆนะครับ จะได้ความหอมมันอร่อย แล้วก็ให้กรองให้สะอาดนะครับการต้มน้ำแกงกะทินั้นต้องใช้ไฟอ่อนๆเนื่องจากต้องระวังอย่าให้กะทิแตกมันการใส่ไข่ไก่ลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายจะทำให้เกิดความมันทำให้น้ำแกงมีรสอร่อยน่ารับประทาน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เลิฟคุกกิ้ง ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้รายการเกศทิพย์บันเทิงก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
คุณสามารถติดต่อสื่อสารกับเราได้ที่เพจ Facebook ละครวิทยุคณะเกศทิพย์วงเล็บแฟนเพจ และที่เพจ Facebook เกศทิพย์บันเทิง
สำหรับวันนี้ รายการเกศทิพย์บันเทิง ก็หมดเวลาลงแล้ว ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ สวัสดีค่ะ